ขอพระยาเวห์ทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพรประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2023 สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหประสิทธิ์ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้ คือ จงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกับพระเจ้าตอนที่ 3 ค่ะ ในกิจการบทที่ 17 ข้อที่ 26 ถึง 27 นะคะกล่าวไว้ว่าพระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์ทุกชาติสืบสายโลหิตอันเดียวกันให้อยู่ทั่วพื้นพิภพโลก และได้ทรงกำหนดเวลาและเขตแดนให้เขาอยู่ เพื่อเขาจะได้แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าและหากเขาจะคลำหาก็จะได้พบพระองค์ด้วยพระองค์มิทรงอยู่ห่างไกลจากเราทุกคนเลย คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ การรู้จักพระเจ้านะคะและรักพระองค์เป็นสิทธิพิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา สำหรับพระเจ้าการที่เรารู้จักพระองค์และรักพระองค์ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยมากๆและพระองค์ทรงตรัสว่า ในเยเรมีย์บทที่ 9 ข้อที่ 24 แต่ให้ผู้อวดในสิ่งนี้คือในการที่เขาเข้าใจและรู้จักเราว่าเราคือพระเยโฮวาทรงสำแดงความเมตตาความยุติธรรมและความชอบธรรมในโลกเพราะว่าเราพอใจในสิ่งเหล่านี้พระเยโฮวาตรัสดังนี้แหละ มันเป็นการยากนะคะที่จะจินตนาการถึงความเป็นไปได้ของมิตรภาพใกล้ชิดระหว่างพระเจ้าที่ทรงสมบูรณ์มองไม่เห็น และทรงสามารถทำได้ทุกอย่าง กับมนุษย์ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติของความบาป มันง่ายถ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายและคนใช้ หรือความสัมพันธ์ระหว่างพ่อและลูก แต่มันหมายถึงอะไรเมื่อพระเจ้าทรงต้องการให้เราเป็นเพื่อนกับพระองค์ โดยการมองที่ชีวิตของเพื่อนของพระเจ้าในพระคัมภีร์ ในครั้งถัดไปนะคะเราจะได้เรียนรู้ความลับ 6 ข้อของการมีมิตรภาพกับพระเจ้า และ เราจะเรียนรู้ 2 ข้อจากบทเรียนนี้และ 4 ข้อในข้อ ถัดๆไปค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายช่วงที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิทธิพิเศษนี้ สิทธิพิเศษที่ยิ่งใหญ่มาก ที่ลูกนั้นได้มารู้จักพระองค์ ได้ใกล้ชิดพระองค์ เมื่อลูกต้องการพระองค์ พระองค์ไม่ทรงอยู่ห่างไกลเลย ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงได้ยินเสียงคำอธิษฐานของลูกเสมอ อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้ สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีค่ะ